หัวฟูอยู่คนเดียว ดูคลิปนี้ แล้วท่านจะรู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ปัญหาของเซลล์ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะเซลล์อสังหา ก็เป็นเซลล์อิสระ และก็วิ่งอยู่คนเดียวทุกขั้นตอน ปกติการทำนายหน้าเนี่ย ก็จะวิ่งตั้งแต่ สิบกว่าข้อเลยนะคะ จะแยกให้ดูว่าทำอะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งคือจะต้องเอ่อทำทุกอย่างเองตั้งแต่ติดป้าย ถ่ายรูปนะคะ นำเสนอถ่ายวิดีโอนะคะ ทำคอนเทนต์ดีๆ เพื่อที่จะนำไปโพสต์นะคะ แล้วก็ลงไปโพสต์เอง ทำทุกอย่างวิ่งรับสายโทรศัพท์วิ่งวุ่นเลย ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจ แต่ก็รับสายไปอย่างนั้นคนโทรเข้ามาเยอะ แต่ก็ไม่ใช่ตัวจริง เป็นคนที่มาหลอกถาม ขออยากรู้ข้อมูล อยากทราบว่าที่แถวนั้นราคาเท่าไหร่ บ้านตัวเองอยู่ใกล้แถวนั้นอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่คนซื้อจริงนะคะ หรือว่าพวกประเมิน หรือว่าพวก สินเชื่อแบงก์อย่างเงี้ย มาถามเพื่อเอาข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่ตัวจริงนะคะ นะ อันเนี้ยท่านก็ต้องเหนื่อยนั่งรับโทรศัพท์เป็นสิบสิบสาย แต่ก็ไม่ใช่ตัวจริง จะเป็นนายหน้าโทรมาขอโคนายหน้าโทรมาถามหาข้อมูลอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันที่สี่ก็คือท่านถ้ามีตัวจริงแล้ว ท่านต้องพาชม บางทีพาเป็นสิบสิบคนเลยกว่าจะเจอตัวจริง สักคนหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ค่ะ พอชอบแล้วยังต้องพาสินแสมาดูอีกนะคะ พาธนาคารมาประเมินมารังวัด พวกประเมินมารังวัดสอบเขตมาประเมินดู แล้วก็ถ้าถึงขั้นชอบดูแล้วชอบ ก็ต้องมีการพบปะเจรจากับระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย เราก็ต้องแมทชิ่งนัดหมายให้เขาเจอกันนะคะ อ่า เมื่อเจอกันแล้วต้องมีการเจรจาต่อรองอีกนะคะ อ่า ก็เจรจาต่อรองตรงเนี้ยเราก็ต้องคำนวณค่าโอนค่าภาษีเป็นว่าค่าใช้จ่ายในการโอนเท่าไหร่ ใครจะเป็นคนออก ส่วนใหญ่ก็ผู้ขาย คือผู้มีรายได้ก็ต้องเป็นคนออกนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิ่งกรมที่ดิน ถ้าคำนวณไม่เป็นก็ต้องวิ่งถามกรมที่ดินอีกว่าเสียค่าโอนค่าภาษีเท่าไหร่อะไรต่างๆนะคะ อืม แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเจรจาต่อรองนะ ต่อรองอาจจะไม่จบหรืออาจจะจบ ถ้าจบก็เตรียมร่างสัญญาซื้อขายนะ เตรียมร่างสัญญาขึ้นมาอีกนะ ท่านมีแบบฟอร์มตรงนี้ไหมนะคะ ถ้าผู้ซื้อต้องการธนาคาร ท่านก็ต้องแนะนำธนาคารให้อีก หาธนาคารให้เขากู้ ให้ผู้ซื้อกู้นะคะ อาจจะสองธนาคาร สามธนาคารนะคะ เพื่อที่เปรียบเทียบบริการของแต่ละธนาคาร ว่าอันไหนให้วงเงินสูงกว่าให้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าเงื่อนไขที่ดีกว่านะคะ ต่อไปก็คือต้องหาเอกสารเมื่อแนะนำธนาคารก็ต้องมี statement มีใบรับรองเงินเดือน กู้ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านต้องหาผู้กู้ร่วมอีกต่างๆเนี่ย เครดิตบูโรเช็คเครดิตบูโรให้อีกต่างๆนะคะอันเนี้ยในหน้าที่เป็นงานเนี่ยถ้าวิ่งอยู่คนเดียวเนี่ยต้องทำทุกอย่างเลยถือว่าเอ่อ เอ่อ เป็นนักขายต้องบริการนะคะค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นที่ดิน แปลงใหญ่ต้องมีการรังวัดสอบเขตท่านก็ต้องติดต่อกรมที่ดินให้มารังวัดสอบเขตอีกนะคะ ว่าตรงไหมที่ดิน จำนวนครบไหมใช่แปลงนี้ไหมถูกต้องไหมนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ต้อง รังวัดสอบเขตทำสัญญาจะซื้อจะขายแล้วเนี่ยวันโอนก็ต้องพาโอนที่กรมที่ดินอีกอ่าทำแคชเชียร์เช็คยังไงจ่ายใครยังไงกี่ใบอะไรต่างๆเตรียมเอกสารการโอนอีกบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอะไรต่างๆนะอ่าให้ แคชเชียร์เช็คจ่ายใครบ้างจ่ายอ่า หนึ่งใบจ่าย กระทรวงการคลังเพื่อที่จะจ่ายค่าโอนค่าภาษีอีกหนึ่งใบก็ต้องทำเป็นค่านายหน้าด้วยนะคะทั้งหมดเนี่ย ถ้าท่านไม่อยากจะยุ่งยากทำงานยากๆแบบนี้คนเดียววิ่งหัวฟูเลยเป็นนายหน้า ที่เหนื่อยมากนะคะเขาเรียกนายหน้าอิสระ คลิปนี้ที่บอกว่ามีคำตอบก็คือว่าจะแนะนำว่าให้ท่านมาเป็นนายหน้าเครือข่ายดีกว่า นายหน้าเครือข่ายเนี่ยโดยเฉพาะเครือข่าย เอฟ เอ็น เอ For Best Network Agent เนี่ยเขามีการช่วยเหลือท่านตั้งแต่ต้นเลยนะคะโดยมีพี่เลี้ยงมี mentor ให้คำแนะนำในการทำงานช่วยเจรจาให้ด้วยช่วยพาชมมีแพลตฟอร์มที่ทรงพลังให้ท่านนำไปใช้นะคะ เหมือนกับมีเลขาให้ท่านได้ ห้าคนสิบคนเลยนะคะท่านไม่ต้องเหนื่อยหัวฟูอยู่คนเดียวนะคะค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนึ่งหกแปด เอ็ม หนึ่ง สวัสดีค่ะค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด บันทึกเอาไว้ดูนะคะค่ะจะได้ ได้เจอกันอีกบ่อยๆท่านจะได้รับข้อมูลดีๆแบบนี้อยู่บ่อยๆนะคะค่ะคุณ ใครอ่ะเข้าร่วมแล้วคุณทีพรนะสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณหนึ่งหกแปด เอ็ม หนึ่ง สวัสดีค่ะ คุณหนึ่งหกแปด เอ็ม หนึ่ง ค่ะอันนี้เป็นขาประจำนะคะคุณปีเตอร์คุณอำพรศรีพรประสิทธิ์สวัสดีค่ะ ค่ะ นะก็คือถ้าสนใจนะคะที่จะเป็นนายหน้าเครือข่ายที่ทำให้ท่านคุ้มมากๆไม่ต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวมีอะไรก็มีที่ปรึกษาให้ท่านนะคะที่ปรึกษานี่ก็เก่งมีประสบการณ์สูงมาเป็นสิบสิบปีเราไม่ต้องลองผิดลองถูกนะคะเขาอาจจะแนะนำทางเดินที่ถูกต้องให้กับเราทำให้เราไม่เหนื่อยมากนะคะ ตรงไหนก็อย่าไปเดินมี หลุมหลุมขรุขระอะไรอย่างเงี้ยจะตกท่อตกข้างถนนเนี่ยก็อย่าไปตรงนั้นนะคะ ถนนเป็นดินโคลนอะไรก็อย่าไปลุยตรงนั้นฝนตกเฉอะแฉะมันก็จะเป็นขี้โคลนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็มาเข้าเครือข่าย เอฟ เอ็น เอ นะคะถ้าท่านสนใจกำลังรับสมัครอยู่เลยเขาจะช่วยท่านหลายๆเรื่องแม้กระทั่งเอกสารแบบฟอร์มต่างๆเขาก็มีให้แนะนำธนาคารให้นะคะอ่าเขาก็มีแนะนำแม้กระทั่ง พาโอนกรมที่ดินรังวัดสอบเขตอะไรเนี่ยเขาจะเชี่ยวชาญนะคะจะแนะนำให้นะคะติดต่อกรมที่ดินได้สะดวกเพราะเป็นขาประจำกันอยู่เพราะเขาทำกันอยู่ประจำนะคะอ่าถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า เก้า สาม ห้า หก ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า เก้า สาม ห้า หก หรือ ไลน์ แอดไปคุยกับแอดมินเขาจะตอบไวนะคะ at fna dot forbase นะคะ มีแอดข้างหน้า fna dot forbase นะคะ รับจำนวนจำกัด ห้าสิบ ที่นั่งเท่านั้นเรียนสดนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ก็จองถึงเดือนพฤษภาแล้วนะคะค่ะเดือนละครั้งนะคะแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังมีให้ความรู้เรื่อยๆทุกเดือนอ่าอีกเดือนละครั้งรวมละสิบสองครั้งนะคะถ้าท่านเป็นเข้าเครือข่าย เอฟ เอ็น เอ นะคะอ่ามันคุ้มมากๆเลยนะคะท่านมีแพลตฟอร์มเหมือนมีเครื่องทุ่นแรงไปให้ท่านใช้งานที่บ้านเลยเขาสอนให้ท่านใช้แพลตฟอร์มด้วยนะคะอ่าสอนทุกอย่างอ่าทำให้ท่านทำงานสบายขึ้นเยอะทำงานสบายนะคะแต่ก็ปิดการขายได้เยอะด้วยนะคะค่ะถ้าสนใจก็ติดต่อเข้าไปเลยนะคะค่ะ นะตอนนี้กำลังรับอยู่นะคะค่ะ